านเอิ้นมาเฮ็ดหยัง
พอดีแม่มาปรึกษาว่า
เพราะว่าอิหยัง
อั่น ไป ไปบนกับแม่ฮันนี่ไว้
แม่ฝัน แม่ฝันว่าน้องแต่งตัวงามงาม แต่งใส่ชุดสีแดงเบิดทั้งตัวเลย แม่ว่าแม่สิคุยนำบอสว่าให้พาน้องไปแหน่
อืม
แม่บ่สำบายใจ อยากไปเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วนะ คือจั่งที่บนไว้ แม่น่ะเป็นคนฝันแม่น
เฮ็ดไว้ก็ดีเพราะว่าบางครั้งคือเฮา
มันจะได้สบายใจ คือผู้เฒ่าว่าล่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันมาเร็วไหม
มาเร็ว
แม่น นี่ล่ะ นี่ล่ะคือเป็น
มันมาเร็วแบบเหลือเชื่อน่ะ
นี่ล่ะคือที่แม่ห่วงน่ะ
แล้วใน YouTube แล้วก็ใน YouTube ช่องสาวน้อยเลยสามวันสองล้านวิววินาทีนี้ยอดวิวแสนก็หายากยอดวิวห้าแสนสองแสนสามแสนก็หายากต่อหนึ่งวัน
ก็คือจั่งคนถูกหวยรางวัลใหญ่ใหญ่จั่งซี้
เออ
ถูกแล้วบ่ไปแก้บนไปหยังจั่งซี้
อืมอืม
ไปเลย
ก็เห็นบ่นั่นถึงขั้นกับแลกกับชีวิตก็มี อยู่แถวบ้านนั่น อย่าย้าน สบายใจเจ้าของก็ไปเฮ็ดอยู่แล้ว
ไม่สบายใจทีนี้เราก็อธิษฐานเอา อธิษฐานบอก
ไม่ต้องย่านแบบไหนเขากับเขาเจ้าของก็ไปขอแล้วไหมขอเจ้าของดัง
ไปแก้แล้วก็แล้ว บ่ บ่ต้องไปห่วงอิหยัง เพิ่นให้แม่เพิ่นช่วยเราแล้ว
ผมปูไปบอกว่านั่นแหละเพิ่นเฮ็ดนาคือคือคือ
ทำไมลูก
บ่แก้แล้วก็แล้วไหมลูก
แก้แล้วก็แล้วลูก
แก้แล้วก็แล้วใครคิดว่าเฮาเฮาดังเฮามีชื่อเสียง
เขาบ่ได้เขาบ่ได้เขาบ่ได้แลกได้แนวนั้นแม่นบ่ล่ะแม่ก็
ซุมื้อ เฮาสำเร็จได้ซุมื้อนี่ก็คือย้อนเพิ่นเนาะ
แม่แม่เว้ากับแม่ฮันนี่ว่าจั่งใดคันคันประสบผล
ยิ้มไว้อีหล่ายิ้มไว้ยิ้มไว้อีหล่า ยิ้มยิ้มลูก
ตื้นตันใจ
ยิ้มลูกยิ้มไว้ลูก
เอาสบายใจแล้วล่ะ
โอ้ย
เออสำเร็จแล้ว
สาธุเด้อสาธุเด้อ โอ้ยคนจริงลูกสาธุเด้อบอจอ
จะได้โด่งโด่งโด่งเด่นเด่นโด่งโด่งดังดัง อ่า อ่ะโอเคแล้ววันนี้ สามเพลงแล้ว
จ้าจ้าจ้าพี่น้องค่ะ น้องคะ น้อง ตื้นตันใจบ่คิดว่าจะ มีมื้อนี้
ตื้นตันใจครับตื้นตันใจ วินาทีนั้นเป็นในโลกไปถึงตอนนั้นเวลานั้นอ่ะรู้สึกว่าเป็นยังไง
มัน เอ่อ มันเป็นจั่งใดพ้อ มัน อึดอั้นใจ แบบคือเราทรมานอิหยังนี่ล่ะ รู้สึกมันก็อยากไห้ มันเป็นจั่งใดก็บ่รู้จ้ะ บ่ได้คิดหยัง หนูแนมเบิ่งหน้าแม่ฮันนี่แล้วหนูก็ไห้ บ่เป็นหยัง
อืม น้ำตามันออกมาอัตโนมัติเล่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้พี่น้องเพิ่นโอ้ยเหลียวมึงเพิ่น สะเทือนใจเพิ่นตื้นตันใจนำอีหล่าก็ต้องได้สู้ต่อไป เดินบนเส้นทางถนนคนขายเสียง ถือว่าแม่ฮันนี่ก็ นะครับได้มอบเพลงดีๆให้ลูกหลานบ่สิเป็นตั้งแต่บ่แม่นตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเด้ทั่วฟ้าเมืองไทยศิลปินหมอลำหมอลำก่อนลำหลายๆก่อน หวังว่าดวงวิญญาณเพิ่นก็คงสิเมืองแย่งลูกหลานเนาะ เอ่อนำผ้าให้แสงสว่างให้ลูกหลาน วันนี้หลังจากที่แก้บนแล้วก็สิเจริญเจริญขึ้นหุ่งเฮืองใสเหลี่ยมขึ้นตัวบัดนี้ ยังไงก็หมายถึงว่าอุ้งอิงก็สิมาสาวแพงเป็นไปยังไงก็
แม่พาเพิ่นไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ ไปขอพรจากแม่ฮันนี่จ้ะไปก่อนที่สิมาสาวน้อย แม่ขอให้น้องได้เป็นนักร้องคือจั่งเป็นนักร้องหมอลำคือจั่งน้องอยากเป็นน้องบอกว่าแม่หนูอยากขึ้นเวทีใหญ่ๆหนูอยากเป็นนักร้องหมอลำหนูอยากมีคนเบิ่งหลายๆแม่เพิ่นว่าหนูอยากใส่ชุดงามๆชุดเหลื่อมๆเพิ่นว่าคันหนูอยากเป็นหนูอยากอันนั้นหนูก็ขอเอาขอแม่เพิ่น อธิษฐานเอาลูกแม่ว่าแล้วแม่ก็ไปขอขอแล้วกลับมาได้ประมาณช่วงหวยออกพอดีแม่ก็ถูกหวยถูกหวยสามตัวแม่บอกว่าคันน้องคันน้องได้อย่างที่น้องขอจั่งซี้หรือว่าอย่างที่แม่ขอจั่งซี้แม่สิไปไหว้เพิ่นแม่สิไปเฮ็ดตามที่แม่ขอเพิ่นแม่ก็ว่าเวลาน้องร้องเพลงแม่ฮันนี่เสียงน้องคล้ายๆแม่ว่าแม่ฮันนี่บ่แม่ฮันนี่มามาเฮ็ดให้น้องตามฝันน้องบ่แม่ว่าน้องมักร้องมักรำตั้งแต่น้อยน้อยตั้งแต่เพิ่นอยู่อนุบาล แล้วก็ครูก็พาไปตั้งแต่อนุบาลเลย ได้รางวัลระดับประเทศมาตอน ป.สอง
พอหรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกทีเราพร้อมจะอยู่ตรงนี้หรือยัง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่ารอให้รอถ้ามีไรทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในยา ก็อยากให้เธอ ชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยอมให้เป็นเจ้าหญิง แค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็พอ